อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะคะ สำหรับในคาบนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของโจทย์ปัญหาในคาบที่1นะคะ ซึ่งจะเป็นโจทย์ปัญหานะคะเกี่ยวกับความยาวของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะจะเป็นอย่างไรเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้กันได้เลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง ทีนี้นะคะเรามาดูโจทย์ในข้อแรกนะคะ ครูมีผ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ 120 เซนติเมตร ต้องการเย็บดิ้นเงินติดขอบโดยรอบเพื่อทำเป็นผ้าปูโต๊ะ ครูต้องใช้ดิ้นเงินยาวอย่างน้อยกี่เซนติเมตร ซึ่งโจทย์ปัญหาในข้อนี้นะคะนักเรียนดิ้นคืออะไรเอ่ย ดิ้นหมายถึงเส้นเงินทองหรือทองแดงสำหรับปักลวดลายบนผ้าหรือแพรนั่นเองนะคะ สำหรับโจทย์ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะนักเรียน คือ ความยาวของดิ้นที่ครูใช้ใช่ไหมคะ และสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะ โจทย์บอก ผ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ 120 เซนติเมตรนะคะ เราจะหาความยาวของดิ้นเงินได้อย่างไร เรามาวาดรูปเพื่อช่วยในการหาคำตอบนะคะ เราก็จะได้ดังนี้เลยนะคะ โดยมีความยาวทุกด้าน มีความยาวเท่าไหร่เอ่ย มีความยาวด้านละ 120 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นการหาความยาว รอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ความยาวของดิ้นเงินที่ใช้จะเท่ากับความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับ 4 คูณกับความยาวด้านใช่ไหมคะ นั่นก็คือ 4 คูณด้วย 120 4 คูณด้วย 120 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 480 เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นคุณครูต้องใช้ดิ้นเงินยาวอย่างน้อย 480 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ 480 เนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมคะ เราจะตรวจสอบได้อย่างไรเอ่ยว่า 480 เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เราก็หาว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวรอบรูป 480 เซนติเมตรใช่ไหมคะ ความยาวรอบรูป 480 ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันมีกี่ด้านคะ มันมี 4 ด้าน เพราะฉะนั้นเมื่อเรานำ 480 นะคะ หารด้วย 4 จะได้ด้านละ 120 เซนติเมตร ซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ เพราะฉะนั้น 480 ก็เป็นคำตอบที่ สมเหตุสมผลนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูโจทย์ในข้อที่ 2 กันบ้าง ให้นักเรียนอ่านโจทย์พร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ สนามแห่งหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 30 เมตร ยาว 120 เมตร แยมวิ่งรอบสนามนี้ 3 รอบ แยมวิ่งได้ระยะทางกี่กิโลเมตรกี่เมตรนะคะ จากโจทย์ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะนักเรียน โจทย์ถามระยะทางที่วิ่งใช่ไหมคะ โจทย์บอกอะไรเอ่ย โจทย์บอกว่า สนามเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 50 เมตร ยาว 120 เมตร โดยแยมเนี่ยวิ่งกี่รอบคะ วิ่ง 3 รอบใช่ไหมคะ เราจะหา ว่าแยมเนี่ยวิ่งได้ระยะทางกี่กิโลเมตรกี่เมตรได้อย่างไร เรามาวาดรูปนะคะ สนามนี้นะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าโดยมีด้านกว้างก็คือ 50 เมตร ด้านยาวก็คือ 120 เมตร ตามรูปที่วาดนี้นะคะ ทีนี้ความยาวรอบรูปนะคะ ของสนามนี้ 1 รอบมันคือความยาวของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีสูตรว่าอย่างไรคะ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า 2 คูณกับความกว้างบวกความยาวใช่ไหมคะ ความกว้างคือ 50 ความยาวก็คือ 120 50 บวกกับ 120 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 170 ใช่ไหมคะ 170 คูณด้วย 2 ก็จะได้เท่ากับ 340 นั่นเอง 340 หน่วยเป็นอะไรคะ หน่วยเป็นเมตรนะคะ เพราะฉะนั้น 1 รอบจะวิ่งระยะทางก็คือ 340 เมตร ทีนี้แยมวิ่งกี่รอบคะนักเรียน แยมวิ่ง 3 รอบ เพราะฉะนั้น 3 คูณด้วย 340 นั่นเองนะคะ 3 คูณด้วย 340 เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน เป็น 1,020 เมตรนั่นเอง แต่โจทย์ถามว่า วิ่งได้กี่กิโลเมตร กี่เมตร เพราะฉะนั้นนะคะ เรารู้มาว่า 1,000 เมตร เท่ากับ 1 กิโลเมตร ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น 1,020 เมตร มันก็คือ 1 กิโลเมตรกับอีก 20 เมตร เพราะฉะนั้นนะคะ แยมวิ่งได้ระยะทาง 1 กิโลเมตร 20 เมตรนั่นเองนะคะ1 กิโลเมตร 20 เมตร เป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมคะนักเรียน เราก็อาจจะตรวจสอบคำตอบนะคะ โดยระยะทางรอบสนาม 3 รอบใช่ไหมคะ 3 รอบเท่ากับ 1 กิโลเมตร 20 เมตร หรือ 1,020 เพราะฉะนั้น 3 รอบก็คือ 1,020 เมตร แล้วถ้าเกิดวิ่งนะคะ วิ่ง 3 รอบนะคะ แต่ละรอบจะ ระยะทางจะเท่ากับเท่าไหร่ก็คือ 340 340 เมตรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้าก็คือ 2 คูณกับความกว้างบวกความยาว นั่นหมายความว่าอะไรคะ ความกว้างบวกความยาว เท่ากับ 320 หารด้วย 2 จะได้เท่ากับ 170 นั่นเองนะคะ ดังนั้นจากโจทย์นะคะ สนามยาว 120 เมตร เราจะได้สนามกว้าง 170 ลบกับ 120 เท่ากับ 50 เมตร ซึ่งสอดคล้องกับ โจทย์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น 1 กิโลเมตร 20 เมตร ก็เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูตัวอย่างที่ 3 นะคะ กระเบื้องแผ่นหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความยาวรอบรูป100เซนติเมตรกระเบื้องแผ่นนี้ยาวด้านละกี่เซนติเมตรนะคะ โจทย์ในข้อนี้โจทย์ถามอะไรคะนักเรียนโจทย์ถามว่ากระเบื้องแผ่นนี้ยาวด้านละกี่เซนติเมตรใช่ไหมคะ โจทย์บอกว่า กระเบื้องมีความยาวรอบรูป100เซนติเมตรนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะเราจะหาความยาวแต่ละด้านของกระเบื้องนี้ได้อย่างไรนะคะ เรามาวาดรูปนะคะเพื่อช่วยหาคำตอบอันนี้ก็คือกระเบื้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งรอบรูปนะคะจะได้เท่ากับ100เซนติเมตรเพราะฉะนั้นจะมีความยาวด้านละเท่าไหร่ซึ่งความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส4คูณกับอะไรคะได้100 4คูณกับความยาวด้านใช่ไหมคะซึ่งความยาวด้านรวมกันแล้วได้100เพราะฉะนั้น4คูณอะไรเอ่ยได้100 4คูณกับ25นั่นเองดังนั้นก็จะมีความยาวด้านละ25หรือเราหาจาก100หารด้วย4จะได้เท่ากับ25เซนติเมตรนั่นเองนะคะเพราะว่ามี4ด้านรวมแล้วได้100ใช่ไหมคะมี4ด้านเราก็หารด้วย4จะได้เท่ากับด้านละ25เซนติเมตรนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะกระเบื้องแผ่นนี้ กระเบื้องแผ่นนี้ยาวด้านละ25เซนติเมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะตอบก็คือ25เซนติเมตร25เป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมคะนักเรียน25นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมนะคะยาวด้านละ25ใช่ไหมคะ เมื่อเรา นำความยาวด้านของความยาวรอบรูปนะคะของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ4คูณความยาวด้านใช่ไหมคะ4คูณ25จะได้เท่ากับ100นั่นเองซึ่งสอดคล้องกับที่โจทย์บอกก็คือมีความยาวรอบรูป100เซนติเมตรดังนั้นนะคะ25ก็เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับคาบนี้นะคะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยม มุมฉากนั่นเองนะคะและคาบหน้านะคะจะเป็นโจทย์ปัญหาในเรื่องอะไรนั้นนะคะให้เราติดตามในตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์